สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไพ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้เดินทางนะครับมีถามเขามาหลายครับผม พ่อเซียนทองนะพี่น้อง มาบ้านพ่อเซียนทอง นะครับงวดที่ผ่านมานะครับบ่าวเฒ่าก็จะมาหาพ่อเพิ่นอยู่ที่พี่น้องนะครับโทรมานะครับแม่เพิ่นเลยรับสายว่าพ่อไปทงหน้าพี่น้องพ่อบ่อยู่ ก็เลยบ่ได้มาเนาะพี่น้อง เอางวดนี้มาแล้วนะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตอนนี้อยู่หน้าบ้านพอแล้วนะครับเข้าไปฟังเข้าไปชมน้ำกัน จะเข้าไปถามว่างวดที่แล้วนี่ อ่า เขาบอนะครับไปฟังน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อ่าเอาเข้าไปหาพ่อน้ำกันนะพี่น้องมาหอดมาถึงแล้ว <laughs> เอองวดที่แล้วจะมาอยู่พี่น้องแต่ว่าพ่อเพิ่นไปหน้าโทรมาแล้วพ่อเพิ่นอยู่หน้า พ่อเพิ่นบ่อยู่ อ่าบรรยากาศช่วงกำลังเที่ยงพี่น้อง แดดดีมื้อนี่แดดฮ้อน วนนะโอ้สมุนพ่อเพิ่น <laughs> อ่าสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่ได้มาหาอุ้ยหลายงวดอยู่นี่พ่อเนาะ
สองงวดมาสอง
สองงวดหรือสามงวดพ่อ
สองสามงวดนะ
สองสามงวด งวดที่แล้วนี่ ผมจะมาจะมาอยู่เด้ โทรมา แม่เพิ่นได้รับสาย
ว่าล่างมันไปบนตัว
สวัสดีค่ะพ่อ
เออเนี่ยสวัสดี
งวดที่แล้วเขาตัวใดก็พ่อเขียนไว้บ่นี่พ่อ
เขียนไว้อยู่
เขาบ่งวดที่แล้วนะ
ก็ นี่ไงนี่
นี่บ่พ่อ
อืมแต่ว่า
โอ้ต้องให้ล่างไปบน
เออหาร่างไปบน
โอ้ พี่น้อง นี่
งวดมันออก สามหกก็ ให้ร่างก็ไปบนอีก
โอ้เขาตั้งแต่สามหกมันบ่
กับ แปดแปดเก้าวะไปบนมือว่าอ่านขึ้นบนลงล่างไงนะ
แม่นครับ อ่ะนี่ท่านผู้ชม หนึ่งสี่ พอเพิ่นงวดที่แล้วพอเพิ่นหนึ่งสี่ล่างแต่ว่าไปบน นะครับงวดสามหกกับเขาแม่นบ่พ่อ
แม่นด้วยแต่ว่า
เพราะว่า
แต่ว่ามันไว้ซื้อบนนะเขาอ่านล่างซื้อ
อืม อืม
อืมค่ะ
ถามแม่เพิ่นอยู่โทรมาแม่เพิ่นได้รับสายพ่อบ่อยู่ว่าซั่นเอ้ายับเข้ามานั่งปล่อยเขามาดิเออพ่อเพิ่นไปหน้าว่าซั่น เออก็เลยถามแม่เพิ่นว่าเลขพ่อเพิ่นเข้าบ่เพิ่นว่าเข้าเด้ตั้งแต่งวดสามหกพุ่นว่าซั่นเพิ่นว่าเออ อืม เอางวดนี้ได้แล้วแม่นบ่พ่อ
ได้แล้วได้อยู่นี่
ได้แล้วอ่า
ว่าเมี่ยนเลยนี่
ครับอืม
<laughs> เบิดหกร้อยแปดสิบบาทอยู่นี่
<laughs> เอาอันนี้ฟ้าเฮาอันนี้ อันนี้ไว้ว่าได้เออ อันนี้บ่พ่อ
นี่ละนี่
เอาท่านผู้ชม
แต่ว่าพูดบนพูดล่างกว่าวันด้วยหรอก
เอาเป็นบนล่างเลยบ่พ่อ
แน่นอ่ะ
อืม เอาเป็นบนล่างเลยพ่อว่างวดนี่ นะครับวิ่งบนล่าง ตัวใดพ่อสองกับหนึ่ง
สองกับหนึ่ง
อืม ดับตัวใดพ่อเนี่ย
ฮะ
ดับล่างตัวใด
ดับ ดับห้า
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 อ่า
<laughs> มันถอยเลยถอย
สูตรพ่อ สูตรพ่อสูตรถอยเอาลักหน่วยล่าง อ่างวดที่แล้วออกสี่หก
สี่หก
หกถอยลงแต้มหนึ่ง
แม่นล่ะ
อ่าดับห้า
ดับมา
อ่าพี่น้องเอางวดที่แล้วดับอยู่บ่พ่อ
ดูเยอะ
งวดที่แล้วงวดก่อนมันออกล่างตัวใดก็
ล่าง สองสองหนึ่งบ่
สองหนึ่งนะพอเนาะสองหนึ่งถอยหนึ่งลงก็จะเป็นศูนย์
นั่นล่ะ
อ่าบาทงวดที่แล้วมันออกไอ้ สี่หก
สี่หก
ศูนย์ดับยูอืม อ่า สามตัวนี่ว่าพ่องวดเนี่ย
นั่นล่ะ หาอ่านอ่านอ่านขึ้นบนนี่นี่
ครับ คือว่าหานี่ดับล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าไปบนได้เพราะว่าถ้าไปบนก็จะเป็น
ห้าสองเก้าห้าสองเก้า
ไปอ่า ไปละอยู่หลักร้อย
ลักร้อยอ่านอ่านอ่านลักร้อยนะ
ครับ อืม
ลองลองเบิ่ง
หาสองเก้าสี่สองเก้า โอ้เด่นสองเก้าบ่พ่อ
เอ็นสองเก้านะ
อ่า
ตัวรองมันก็สิบเก้า
ครับ วิ่งบนล่างสองกับหนึ่ง จับคู่ให้มีตัวใดนะพ่อเนี่ย
นี่นี่เด้แปดสอง วนสองแปดสองเก้า
ครับ ครับ
สิบแปดสิบเก้าเลย
สองแปดสองเก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับดับล่างดับห้าได้อพี่น้องเด้อ นะครับอันนี้พ่อเพิ่นให้เป็นบนล่างเลย
ล่าง
บ่แยกบนแยกล่างงวดนี่
บ่
บ่แยก
เขาว่าล่างมันขึ้นบนนะ
อืม อ่าขึ้นบนสองงวดแล้วบ่พ่อ
สอง สองงวดล่ะ
อืม
อันว่าบนเป็นลงล่างเหรองวดแปด
อ่า
แปดเข้านะ
อ่า สามหก ได้ล่างไปบน
แต่ว่า
อ่า
บ่ได้จักบาทงวดสามหก
<laughs> บ้านเออ
ยิงล่างอย่างเดียว
เออเอางวดเมื่อกี้กันหนึ่งสี่ล่างกับไปบน งวดนี้พอเลยให้เป็นบนเป็นล่างเลย
บนล่างตัวมันจะไปซั่นเด้
เออ เออเอาท่านผู้ชม เข้าตั้งแต่สามหกเข้าตั้งแต่หนึ่งสี่ ไอ้สามหกนี่มาตรงๆได้บ่พ่อ
อ่านตรงๆมาสามหก
แต่ว่างวดเมื่อกี้ไอ้ หนึ่งสี่ใส่ละพ่อ เอฟ ซี เหมือนกันนะ ใส่ละพ่อนี่ปะ อ่ะนี่งวดที่แล้ว นะครับงวดที่แล้ว หนึ่งสี่ให้ล่าง ไปออกบนสี่หนึ่ง แต่ชุดบนนี่บ่เขามาพ่อ
บ่เข้า
อ่างวดที่แล้วนี่ครับพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้จะมาพี่น้องโทรมาแล้วพ่อเพิ่นไปหน้า นะครับอืม มื้อนี้ก็ได้โทรนัดพ่อเพิ่นไว้ก่อนนี่พี่น้องย่านพ่อเพิ่นบ่อยู่ <laughs> เน้นตัวใดก็พ่อเนี่ย
นี่นี่สองตัวนี่
สองเก้า เน้นๆคือสองเก้า
สองเก้ากับสิบเก้า
กับสิบเก้าอืม
ตัวนี้สิบแปดบ่ซื้อก็ได้ มันดับทั้งบนทั้งล่างเรียนได้บ่มากว่า
อันใดก็พ่อ
สิบแปด แปดสิบเอ็ดนี่ดับทั้งบนทั้งล่าง
อืม เอาคือว่าดับ
กระสุนดับมันก็ดับอยู่
สุดดับเอาสิบแปดกระดับพอมาพ่อ
ดับ
เอาพอคือจับสิบแปดคือบ่จับตัวอื่นหนึ่ง
ฮะ
เออ คันว่าสิบแปดดับพอคือจับสิบแปดคือบ่จับตัวอื่น
บ่มันสูตรสูตรดับนะ
สูตรมันดับอืม เด่นนะครับวิ่งบนล่างสองกับหนึ่งนะครับเลขติดนี่แปดกับเก้าที่พ่อ
หืมเด็กติด
แปดกับเก้ามาติดบ่
แม่นละ
อืมอืมเลขติดเอาแปดกับเก้ามาติด ดับหาได้พี่น้องได้เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ไหมตัวยังไงท่านผู้ชมนะครับสามตัวสี่สองเก้าห้าสองเก้าอ่า
ถ้าไปบน
อ่า
ถ้าลงกลางก็คือ
<laughs> หานี่ไปบนได้แมันบ่พ่อ
อะไร
เอ้าสองหาหนึ่งหานี่ก็ได้แมันบ่ถ้าผู้ใดมักบนเนี่ย
ไปท่านก็ได้ตัว
อ่าติดสองติดหนึ่ง
ตัววิ่งก็วิ่งหนึ่งสองกับหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
<laughs> เออ วิ่งสองกับหนึ่งอ่าบ่แยกบนแยกล่างบ่พองวดนี้
บ่บ่บ่มันอืมเพราะว่ามันผ่านสองงวดสามงวดแล้ว
บ่แยก อืม เออให้ล่างไปบนนี่มันบ่พอ
แม่นเลย
เออ
งวดสามหกแล้วบ่ได้คูณไว้นะ
อืม เออ เออผู้ชมนะครับพอเพิ่นให้เป็นชุดบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ
เรียกไปกลับเด้อนี่
นะครับ อันนี้ก็พอ
เรียกไปกลับ
กลับตัวด้วย
กลับตัวด้วยนั่นล่ะ
อืมกลับตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
พี่สิบแปดนี่ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้
สิบแปดนี่ตรงดับบอกว่า
สูตรดับมันก็ดับนะ
สูตรดับอืมสิบแปดนี่บ่เอาก็ได้ท่านผู้ชมพอเพิ่นว่า <laughs> เออเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนตัวยังไงให้ได้พี่น้องเด้อนะครับอ่าสี่คู่ท่านบอกว่า
สีคู
เอาแต่ว่าท่านธรรมดาคันแยกบนล่างนี่ได้บนซีได้ล่างซี
หืม
แม่นบ่แต่ว่าบัดนี้คือสรุปมาสี่คู่นี้เลย
แม่น
อืมสรุปให้สี่คู่นี้เลยโอ้งวดนี้คือ
แต่ว่าอ่านล่างหลาย
ครับ
แต่นี่ยิ่งล่างหลายแต่ว่า
มันไปไปตะบนนี่แหละพ่อ
ไปตะบน
เออ
คูณไว้
เออเอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้นะครับผมท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้นะพ่อเน้นนี่เน้นคือสองเก้าบ่พ่อ
สองเก้าสอง
สองเก้าตัวเน้นตัววงเลยบ่พ่อพ่อจับกระดาษให้ผมนะฮะอ่าวงเลยพอมา
ตัววงเลย ตัวคูณบนล่าง
ตัวร่องคือหนึ่งเก้านะครับเป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
สองกับหนึ่งนี่เด่นตัวใดเด่นซ้ำกันบ่พ่อ
เด่นสอง
เด่นสองร่องหนึ่งท่านผู้ชมหนึ่งเป็นตัวร่องห้านี่ดับล่างเด้อพี่น้องเด้อไปบนได้ดับล่างห้าสูตรพ่อเพิ่นง่ายๆสูตรถอยพี่น้องเอาหลักหน่วยล่างนะครับออกสี่หกตั้งหกถอยลงมาแต้มหนึ่งนะครับก็จะเป็นห้าดับล่างห้าชุดสามตัวเน้นหางได้พ่อชุดสามตัว
นี่ละ
ตัวใดพ่อมักสี่หลายก็หาบ่พ่อ
มักสี่หลายก็หาย
เอาท่านผู้ชมสี่สองเก้าโอ้งวดนี้ได้สามตัวนำอ่าสามตัวแตกว่าเนาะพ่อ <laughs> เรียกว่า <laughs> เออเรียกว่ามั่นใจสามงวดนี้คือให้ถูกใจเบ้านี่แหละอยากได้สามตัวจริงๆนี่แหละมันแตกสามตัวรถเนาะพ่อเนาะเออ เขาตั้งแต่สามหกคุณเด้อพี่น้องเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยบ่าวเฒ่าโทรมาได้คุยกับแม่เพิ่นอยู่พ่อเพิ่นบ่ได้โทรศัพท์ไปนำพ่อเพิ่นไปหน้าแม่เพิ่นว่าโอ้ยบ่าวเฒ่าบ่ได้เข้ามา
ลืมโทรศัพท์นะ
อ่าแม่เพิ่นว่าเขาตั้งแต่งวดสามหกพุ่นนี่เพิ่นว่า
มื้อนั้นก็มาค่ะพอดีมาแม่ว่าพ่อพ่อไปนาแล้วว่าซั่น ค่ะ
งวดนั้นก็มาให้กันบ่บ่พอกัน เออ สามหกแม่เพิ่นว่างวดที่แล้วสามหกแต่ว่าให้ล่างที่พ่อ
ในร่างไปบน
งวดที่แล้วหนึ่งสี่ก็ล่างไปบนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เออเสียดายเพราะว่าหนึ่งสี่พ่อเพิ่นก็อยู่นี่พ่อเพิ่นเขียนไว้อยู่ เอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอีกนะพ่อ นี่พี่น้อง อ่างวดที่แล้วนี่ พ่อเพิ่นก็ว่าให้ล่างไปบนเด้อพี่น้องเด้อเขาอยู่ นะครับ แต่ว่าเป็นล่างไปบน
ตัววิ่งมันก็ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งอืม
<laughs>
อืม นะครับ
อันล่างเดี๋ยวจะว่าขึ้นบน
อ่า ธรรมดาธรรมดานี่จะได้บนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้องแต่ว่าล่างไปบนสองงวดพ่อเพิ่นเลยให้เป็นบนล่างได้แค่สี่คู่เท่านั้น
นั่นแหละ
อ่าแคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อพ่อเซียนทองนะครับวิ่งสองกับหนึ่งเด่นที่สองบอกว่า
เป็นสอง
บนล่างพ่อให้เป็นบนล่างเลย สองแปดสองเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนี่ถ้าบ่มักตัดเล่นบ่พ่อ
ตัด
ตัดไปเลย
ไปมักก็
อ่า ไผมัด
จัดจัดไป
อ่ากติดไว้แต่ว่าพอมาตัด ติดดับ <laughs>
<laughs>
กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องกลับตัวด้วยนะครับสองแปดสองเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เรียก เรียกกับตัวอยู่แหละ
อ่ากลับตัวสี่คู่หนึ่งพี่น้องนะครับดับดับล่างห้าแต่ห้าไปบนได้เห็นป่ะครับพอเพิ่นได้จับใส่สามตัวสามตัวบน ห้าสองเก้านะแต่พอเพิ่นเน้นสี่สองเก้าเน้นเม็ดเดียวคือสองเก้าตัวร่องคือหนึ่งเก้ากันคือสองแปดกับหนึ่งแปดตอนหนึ่งแปดพอคนมาให้ตัดออกเลย นะครับถ้าผู้ใดมักกติดไว้นะครับผม
นั่นแหละ
กลับตัวด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอาขอบคุณ
สวัสดีครับครับครับ
ขอบคุณพ่อเสียนทองนะพ่อเนาะให้โชคให้หมานพ่อ
ครับครับครับ
ให้เขาจังๆสองตัวเด้อพ่อบัดเนี่ยเออเอานะพี่น้อง
เออสวัสดีครับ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 
นะครับให้โชคให้หมานพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ